มาอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ ดีแทค ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้เป็นแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ เป็นตัวเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีนะครับ แล้วก็สมัครได้ทุกเบอร์เบอร์ใหม่เบอร์เก่าย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับ อันนี้สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็นแบบ เจ็ด วัน แล้วก็แบบ สามสิบ วันนะครับ ที่เห็นณตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ กดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันก่อนนะครับ เวลามีเทปรายการต่างๆออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเนี่ย คุณผู้ชมจะได้ รับข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ ที่ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ปะปนกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับ เพราะว่าเทปนี้เนี่ยออกอากาศทางช่อง YouTube ในหลายๆช่องเลยนะครับ คุณผู้ชมก็ฝากรบกวนช่วยติดตามช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมให้ด้วยก็แล้วกันนะครับเรามาดูโปรโมชั่นกันก่อนเลยครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับ เหมือนที่บอกไปข้างต้นว่าสมัครได้ทุกเบอร์ขอให้เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินนะครับ อันนี้ตรงนี้ลืมแก้ไขนะครับ เป็น ดีแทค ในระบบเติมเงินได้ทุกเบอร์ไม่ลดความเร็วนะครับ เน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว แล้วก็เป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี นะครับ เป็นเน็ตเขาบอกว่าเน็ตคูณสาม ปกตินี่อยู่ที่สี่เมก ตอนนี้เบิ้ลคูณสามมาเป็น สิบสอง เมกนะครับ สิบสอง เมกหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท นานเจ็ดวัน อันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนี่ไม่รวมภาษี ถ้ารวมภาษีก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับ รวมภาษีแล้วกดรหัสดอกจันหนึ่งศูนย์สี่ดอกจันแปดสี่หนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ แล้วก็สมัครได้จนกระทั่งถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หมายความว่าเดือนมีนาคม หกเจ็ด ทั้งเดือน แล้วก็เดือนเมษายน หกเจ็ด ทั้งเดือนนะครับ ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้ เขาไม่บอกรายละเอียดว่าต่ออายุอัตโนมัติหรือไม่นะครับ ยังไงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็เมื่อครบ สามสิบ วันแล้วนะคุณผู้ชมก็ ลองเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วว่าถ้ามันไม่ต่ออัตโนมัติให้เราก็ กดรหัสใหม่อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ ส่วนโปรโมชั่นตัวนี้คือ เจ็ด วันนะครับ ทุกๆ เจ็ด วัน ทุกๆ เจ็ด วัน ทุกๆ เจ็ด วัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม บาท นะครับ สิบสอง เมกถือว่ายังโอเคอยู่ครับ เร็วอยู่นะครับ เร็วๆมากๆสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตนะครับ ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิต ห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ อันนี้ไม่ได้เขาไม่อนุญาตนะครับ แล้วก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนที่บอกไปข้างต้นว่า สามสิบ วันเนี่ยก็คือราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทครับ จากเมื่อก่อน สิบ เมก ตอนนี้อัพมาเป็น สิบสอง เมกครับ นะครับ จากเมื่อก่อน สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท สามสิบ วันเนี่ยมันเป็นตัวของ สิบ เมกนะครับ แล้วก็ สิบ เมกนั้นเนี่ยอาจจะหมดเขตสมัครก็คือสิ้นเดือนนี้ สิ้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นตัวนี้ออกมาเป็น สิบสอง เมกเลยครับ จาก สิบ เมกก็กลายเป็น สิบสอง เมกในราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาท รวมภาษีแล้วเหมือนกันนะครับ สามสิบ วันเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี สมัครได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับ แต่อันเนี้ยคุณผู้ชมตอนนี้รหัสยังไม่มานะครับ รหัสกดยังไม่มาของตัว สามสิบ เมกเนี่ย อ่า ของตัว สามสิบ วันนะครับ รหัสกดยังไม่มา คุณผู้ชมต้องติดต่อผ่านร้านค้าก่อนนะครับ แอดไลน์สราวุธคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก่อนได้เลยนะครับ แล้วก็ดำเนินการสมัครภายใน สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้มาดูนะครับรายละเอียดก็คือว่าทางร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนั้นเนี่ยคุณผู้ชมติดต่อได้หลายช่องทางเลยครับทางเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ เก้า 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 หนึ่ง เจ็ด ทางไลน์ก็ add ไลน์กันได้ S A R A W U T C O M P U T E R หรือจะเป็นทาง Facebook Fanpage ค้นหาร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลแล้วไปดูที่เป็นของสาขามะนัง ศูนย์ เจ็ด สี่ จะสะดวกและรวดเร็วที่สุดนะครับ หรือจะเป็นเพจสาขาอื่นๆก็ติดต่อสอบถามข้อมูลได้เช่นกันนะครับรวมไปถึงเพจที่เป็นในเครือของสราวุธคอมพิวเตอร์อีกมากมายหลายเพจคุณผู้ชมสามารถที่จะใช้ในการติดต่อสอบถามข้อมูลหรือใช้ในการขอสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตตัวนี้กันได้เลยนะครับ สิบสอง เมกะบิต per sec ราคา สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทเท่ากัน สามสิบ วันเท่ากันนะครับเมื่อก่อนมันเป็น สิบ เมกตอนนี้เพิ่มมาเป็นสองเพิ่มอีกสองเมกมาเป็น สิบสอง เมกนะครับไม่มันไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็วแล้วก็ห้ามนำมาใช้ในการโหลดบิตห้ามนำมาใช้ในการโหลดไฟล์ข้อมูลที่มีขนาดใหญ่แบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันอันนี้คือว่าโอเคคุ้มอยู่นะครับเสียงรถหวอพยาบาลผ่านนะครับโอเคคุ้มอยู่สำหรับการเป็น สิบสอง เมกะบิต per sec สี่ร้อยแปดสิบสอง บาทนะครับนี่เห็นไหมล่ะครับ เรามีโปรโมชั่นดีๆมาก็จะนำมาบันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันและก็ที่สำคัญฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดในเรื่องราวของเทปรายการต่างๆที่ออกอากาศทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับข้อส่วนมากเนี่ยข้อมูลจะมาอัปเดตด่วนๆทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมนะครับแล้วก็ทาง YouTube ช่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวข้อมูลจะตามมาทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นฝากคุณผู้ชมกดติดตามทางช่อง YouTube บ่าวจอมเน็ตซิมมาด้วยกดติดตามเสร็จปุ๊บกดกระดิ่งซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กดเลือกหัวข้อทั้งหมดนะครับนี่คือในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตที่มีการอัปเดตกันอยู่ณตอนนี้มาอัปเดตกันวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโปรโมชั่นมาปุ๊บก็บันทึกเทปให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันเลยนะครับสำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้แบบเจ็ดวันก็คือหนึ่งร้อยเก้าสิบสามบาทรวมภาษีแล้วก็แบบสามสิบวันก็คือสี่ร้อยแปดสิบสองบาทรวมภาษีกับการเป็นเน็ตแบบไม่อั้นไม่ลด speed ไม่ลดความเร็ว สิบสอง เมกะบิต per sec นะครับเน็ตอย่างเดียวไม่มีโทรฟรีที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในเทปนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้าครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ